สวัสดีครับ ขอต้อนรับ FC เข้าสู่ ช่องสมาคมชาแนล ช่องแนะนำเหรียญ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญแปลก เหรียญพศหายาก เหรียญที่มีราคาซื้อขาย ช่องสมาคมชาแนลก็นำมาทำคลิป ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน คลิปนี้ ก็นำเหรียญชนิด2บาท ปีพศหายาก มีราคาซื้อขาย มาให้เพื่อนๆได้รับชมก็คือปีพศ 2551 ชนิด2บาทสีทอง ราคาซื้อขายของช่องซื้อมาขายไป อยู่ในราคาเหรียญละ 4 บาท 5 บาท ช่องสมาคมชาแนลไม่ได้รับซื้อนะครับ เอามาแนะนำนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมเท่านั้นเอง ช่องสมาคมชาแนลก็เป็นช่องที่แบ่งปันเหรียญให้กับช่องซื้อมาขายไป เขาเป็นช่องซื้อมาขายไป เขาเป็นพ่อค้าคนกลาง ให้ราคาซื้อขาย ให้ราคารับซื้อในราคากลางนะครับ ช่องซื้อมาขายไปไม่ได้รับซื้อเหรียญราคาเป็นหมื่นเป็นแสน รับซื้อเหรียญราคาหลักสิบหลักร้อย ช่องซื้อมาขายไปไม่ได้รับซื้อเหรียญหายาก รับซื้อเหรียญหาง่ายขายได้เลย เหมือนเหรียญ2บาทสีทองที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปนี้ ครับก่อนจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก็จะนำเหรียญมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมตลอดไปสำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ